อย่างนี้ถ้าใครคิดว่าอาทิตย์นี้ฉันไม่ ใช่ไหมนะก็ไม่ต้องเรียนเทคนิค นักเรียนก็ร้องเพลงไปได้โจทย์ไปก็ร้องเพลงไปนั่นแหละมันจะดีขึ้นไหมดี ร้องเพลงก็ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีร้องเพลงก็ดีขึ้นฮะร้องเพลงก็ดีขึ้นเพราะว่าการร้องเพลงเนี่ยร้องบ่อยๆบ่อยๆเขาลดไม่ได้เรียนร้องไม่ได้เรียนเทคนิคการใช้เสียงมาจนกระทั่งอายุ โอ้โหสามสิบกว่ากว่าเขาจะรู้ว่า first bridge มันเป็นยังไง แต่พวกเธอรู้ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยนะโอ้ อา อา อย่างเงี้ยไม่ใช่นักร้อง อา โอ้ no เธอไม่ได้พูดแบบนี้เธอก็ไม่ต้องร้องแบบนี้ อ่าเธอไม่ได้ร้องไม่ได้พูดแต่เธอเธอจะร้องเพลงแบบนี้ไม่ได้นี่มันคือตะโกนและแหกปาก อ่า คนเขาจะแบบขำอ่ะ อ่า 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 no way station จบออกจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยถ้าใครยังยืนยันว่าจะไม่ทำเทคนิคอย่าพูดว่าเรียนกับครู The Professional by ครูโรจน์ แค่ผ่านเข้ามาใน เอ เอฟ นั้นเองพอแล้ว แต่ว่าเรายังรักกันอยู่นะ เข้าใจไหมเรายังรักกันอยู่ใช่ป่ะ รักกันไหม รักกันป่ะ I love you ลุกขึ้น ลุกขึ้นยืน ที่พูดอย่างนี้ ที่พูดอย่างนี้คือต้องการ motivate ให้นักเรียนได้รู้ว่า ไมเคิลแจ็คสันยังทำเลย เรย์ชาลส์ยังทำเลย ใครก็แล้วแต่ที่อยู่บนโลกนี้ก็ต้องทำ exercise ทีมงานของพี่เบิร์ดธงชัยก็โทรมาหาครู ขอคิวเพราะพี่เบิร์ดจะมีคอนเสิร์ต ต้องไป warm พี่ตูนนันทิดาก็ยังต้องทำพี่ตูนบอดี้สแลมก็ยังต้องเข้ามาทำพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกก็ยังทำ ใครก็แล้วแต่ก็ต้องทำ แต่ถ้าใครคิดว่า อืมร้องเพลงอย่างเดียวดีกว่าโอเคโอเคนะครับนะคะ นะแล้วก็อย่าหาเหตุผลเลยเพราะเราจะไม่ถามอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ขึ้นมาปุ๊บจะชูป้ายอย่างนี้แหละ วันนี้ทำอะไรเนี่ย เหมือนนักมวยนะพอเวลาถึงเวลายกที่หนึ่ง นั่นคือเรื่องที่หนึ่งนะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับนักเรียน น้ำมวยลี่เธอตัดสินใจเองนะนี่คือชีวิตของเธอนี่คือชีวิตของเธอออกไปข้างนอกไม่ทำก็ได้ไม่มีใครว่าอะไรแต่ชาวบ้านอะไรจะเป็นคนรู้เองว่าทำไมวะ ทำไมผ่านมือนี่แล้วแล้วทำไมมันยังเป็นแบบเดิมอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้ฉะนั้นอย่าอย่าไปพูดว่าเรียนกับทีม The Professional ไม่ได้ เพราะของเราต้องมีสี่เรื่องเทคนิค Style and Interpretation Attitude และก็ Feel คนฟังสุดท้ายฟัง feel วันนี้แต่เขาไม่รู้หรอกว่าทำไมเธอทำไม่ได้ เขาไม่รู้หรอก เออไม่แรงมั่งไม่เธอ perform ไม่ดีเธอสะบัดแข้งสะบัดขาไม่ตรงมั่งเธออะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายที่สุดถ้าเสียงเธอมันไม่สามารถที่จะตรึงคนให้อยู่ได้เนี่ยนะ ต่อให้เธอลากฟ้าลงมาไว้ข้างล่างดึงเอาดินไว้บนฟ้าต่อให้เธอจะผายมือไปจนสุดขนาดไหนต่อให้เธอจะจ้องกรรมการจนตาแทบถลนออกมาเนี่ยหรือร้องไห้ปริ่มจะขาดใจตายตรงนี้เนี่ยใครเขาก็ไม่เชื่อเธอเพราะเสียงเธอไม่มี เราเรียนรู้อะไรมามากมายในชีวิตทำผมทำหน้าทำตา คิ้วไปสักมาจมูกไม่สวยก็ทำให้สวยคางมันใหญ่ไปไปเหลาให้มันนั่น แต่งตัวสวยงาม แต่เราลืมไปว่าอันเนี้ย มันทำให้คนเชื่อ คนสวยๆเดินออกมาแต่งหน้าแต่งตาสวยๆเดินออกมา เออ เดิน โอ้อะไรอะ ไม่มีไม่มีน่าเชื่อถือเลยไม่ต้องว่านักร้องหรอก นักบริหาร นักการเมืองนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดี แต่งตัวดีๆเป็นทหารอย่างเงี้ย วันนี้ <coughs> จะมาสั่งให้พวก ใครจะเชื่อ ไม่มี นะโอเคไหมที่ครูพูดให้กำลังใจนะครูกำลังพูดชี้ทางสว่างให้พวกเธอมันมีแสงสว่างอยู่ตรงนั้นนักเรียนอยู่ใกล้คน ไม่รู้ครูไม่ได้รู้ไม่พูดว่าครูเก่งที่สุดแต่ครูเป็นคนที่ไปเห็นมาทั่วโลกแล้วนักเรียนครูไปดูมาทั่วโลกแล้วเชื่อครูเถอะว่าอันนี้เป็นวิธีเดียวที่ทำให้นักเรียนพัฒนาได้เร็วควบคู่ไปกับการฟังเพลงกับการร้องเพลงกับการเรียนการแสดงกับการเรียนเรื่องของการเต้นโอเคไหม รักกันไหม
ครับ
ครูไปช่วยกันกอดหน่อยให้ความรักกับพวกเขาหน่อย อย่าลืมนะ วันนี้ครูกำลังใจให้พวกเขาให้ นะเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้นะ เข้าใจ เดี๋ยว
ครับอาจารย์
นะ อย่าขี้เกียจอย่าทำกันบ้านแบบ
ผมอยากได้ภาษา
เอาแล้วนะครับ โอเคไหมโอเคนะโอเคนะครับตอนนี้คุณครูครับแยกไปทำ เอ่อเพลงของตัวเองแยกไปทำเพลงของตัวเองนะแยกไปทำเพลงของตัวเองห้องไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะโอเคนะครับ อ่ะแย่งห้องกันไปตามวิธีการ อ่ะอันนี้ครูไก่เอ้ย แล้วก็เอาออกก่อนเนาะ
แต่ผมไม่เคยทำเอ็กซ์ไซส์
คุณเริ่มคุณเริ่มเดินตะเวนไง
ไม่ไหว
ไปเถอะ
ผมซัดไปสองรอบแล้ว
ซิกิทูพี่แม็ก
มันมันยังมีอะไรบางอย่าง นิดนึง
แบบเพลงยังไม่ขึ้นแบบ
ใช่ เป็นอะไร
ประสานไปแล้วประสานไปแล้ว
ในมันเสียงแบบไหน
ใน
เออมันเฮ้ยเฮ้ยมันก็เป็นอย่างนั้นสิ
สู้
ใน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 
ขอบคุณครับ
อ่ะ
แกจะหัวเราะอะไรนักหนา
งั้นก็ไปดูห้องนู้นก่อน เดี๋ยวขอดู
ในในใน
คอนกรีตก่อน
ดูก่อนขอดูก่อน วอร์มให้อยู่แล้วชัวร์ โอเคก่อนอื่นครูเอกขอพูดถึงเมื่อวานนี้ก่อน ครูเอกก็นั่งกินข้าวครูเอกก็ จุกที่คอไป เพลงพูดตรงๆ ดีอย่างที่มันควรจะดี เพราะว่าเพลงอ่ะมันเป็นเพลงที่ส่งพวกเราอยู่แล้ว นะคะ เอ่อ ครูเอกเห็นว่า พี่ภูมิเสียงไม่พร้อม วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเหมือน
โอเคเดี๋ยววันนี้จะเช็คเสียงให้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เอ่อพี่ภูมิละไว้ในความในความเป๊ะ แต่ ถ้ามันจะดีกว่านั้น มันลองทำอะไรที่มันธรรมชาติอะไรที่มันสดอะไรที่มันไลฟ์กันนั้น คือปูนมีความมีความเพียบพร้อมอยู่ในตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาเวลาโชว์สิ่งที่สิ่งที่มันยังขาดก็คือความเป็นธรรมชาติและเสน่ห์ที่มันเชื่อมโยงสิ่งที่ภูมิไม่มีกับสิ่งที่แม็กมีสิ่งที่แม็กมีกับสิ่งที่ภูมิไม่มีเข้าใจไหมคือแม็กเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติสูง แต่แม็กไม่ไม่ได้โดนว่าไม่เล่นเออรวมรวมมารวมกันกันกันรวมกันได้ไหมล่ะ
รวมกันเป็นคิวนี่ไง
แกผสมไอ้
เอ้ยถ้าเรารวมกันแล้วจะแยก
ปล่อยปล่อยมันร้องคนเดียว
แกมาจะออกเรื่องได้ไง แม็กเสียด่า แม็กมีความเป็นธรรมชาติมีความสดมีมีการแบบสามารถได้อยู่กับเพลงแล้วเอาเพลงอยู่ได้เสมอ มันเลยทำให้เราเป็นคนที่ละละเลยกับเทคนิคละเลยกับความเนียบ ในการร้องเพลงนี่คือจุดอ่อนที่เห็นชัดมาก คิวคิวเป็นคนที่มีเสียงที่พร้อมที่สุดสำหรับเพลงพูดตรงๆแต่ทำไมคิวถึง ไม่ไม่พูดเอคิวคิวเด่นในเพลงนี้แต่ body language ของของของคิวมันเป็นแบบมันห่อไปหมดคิวไม่ไม่ไม่ภูมิใจกับความสูงของตัวเองหรอไม่ภูมิใจกับความตัวตัวใหญ่หรือรูปรูปรูปร่างสูงใหญ่ของตัวเองอะ หน้าตาหล่อมากคือยืนนิ่งๆอะโคตรหล่อเลย แต่พอมันแง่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 ออกมาอย่างเงี้ยเวลามันพูดเวลามัน perform มันดูแบบเป็นอย่างเงี้ยไปไปตลอดเลยสิ่งที่สิ่งที่คิวยังขาดคือบุคลิกภาพเวลาร้องเพลงคือ week แรกเนี่ยมันรอดเพราะว่าเพลงไปอย่างงี้ กำแบของแกก็เอาตัวรอดได้ เข้าใจป่ะแต่พอมา week เนี้ยเพลงพูดตรงๆมันต้องการ inner เมื่อวาน inner ทุกคนดีนะ เคยดูที่บ้านเนี่ย ไม่อยากจะพูดเลยแต่ว่าคือกูพวกแกจะได้ใจ แต่ว่าท่อนท่อนฮุกสุดท้ายที่มันจบอะคุยขนลุกไปหมดเลยอะ แล้วคนที่ครอบครัวคุยที่นั่งดูอยู่เขาก็แบบโอ้โห ทำไมมันดีแต่ว่าคุยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ดีที่สุดที่ครูมองไว้ไม่ใช่ดีที่สุดที่เราสามคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่ร้องเพลงได้ดีมากในในกลุ่มผู้ชาย รวมกันแล้วมันทำได้แค่นี้ เราเออเพลงพูดตรงขอปรับเรื่องลายประสานลงหัวถามก่อนว่าจะเอาไหมลายประสานลงหัว
ผมมันขึ้นยากมาก